She's right there, I can't deny the beauty before my eyes. I can't help but fall in line, 'cause there's truth in her lies. Once again, I've lost my way, chasing cars and wasting days.
นี่คือสภาพเต็นท์มันหยุดนะครับที่หุบเสือโหนง <laughs> ตกลงเราไปหาที่อื่นต่อ <laughs> เต็มครับเต็มทุกที่เลย ไม่เต็มก็ต้องไปเบียดกับเต็นท์อื่นอ่ะเขาก็คงลำบากใจอ่ะ อ้าว ลำบากมากครับจราจรหนาแน่นแออัด สวัสดีครับไม่ไหว <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนกลาง
ให้ดูวิวก่อน
ดูวิวดูวิวดูวิว
วิวสวยนะ
เดี๋ยวสักพักเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งน้ำโมเป็นไงบ้างครับรู้สึก สุขสมใจแคมปิ้ง แล้วเราก็แบบมีที่หนึ่งแต่ว่าหินมัน เยอะมากก็เลย ตอนนี้มันประมาณ บ่ายสองครึ่งครับ มันร้อนเกินอ่ะ ไม่ไหวก็เลยออก ขับรถออกมาหน่อยหนึ่งก็โอเคนะ คือ
วิวสวยนะ
วิวสวยตอนเนี้ย ปัญหาของตอนนี้ก็คือแดดกลางวันอ่ะมันร้อนจัดเลยนะ อันนี้คือดูดิ ห้องน้ำอยู่ในน้ำของแท้เลยห้องอยู่ในน้ำ <laughs> แล้วเหรอครับนี่ขนาดมาแบบตั้งแต่เช้าแล้วนะมาถึงประมาณเที่ยงไม่มีที่กาง
เป็นข้างๆบอกว่ามาถึง8 โมง
แต่ถ้าข้างอ่ะมาถึง8 โมงนะ คือแบบเนี่ยเราว่าเราอ่ะเช้าแล้วนะ เที่ยงเนี่ยเช้าละเร็วสุดละ ไม่คนข้างๆอ่ะ8 โมงมาถึงละ
เราตั้งใจจะมาหุบเสือโหน่งแต่ก็ แน่น แน่นเอียดเลย
เป็นวันพักผ่อน แต่ว่าพักผ่อนที่เหนื่อยมาก <laughs> ตามหมดเลย
ประมาณไปที่
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะขับรถไป สำรวจก่อน โอเคครับ นี่ดูครับไอ้นี่คือเขาก็จะแบบ มีการปรับ ตรวจโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสุดยอดเป็นสถานีกู้ชีพอนามัยหนองผักหวาน หนองผักแว่น สุดยอดมาก น้ำโมมีอะไรจะพูดไหม
เป็นกำลังใจให้พี่ปาในการกางเต็นท์
น้องโมช่วยอะไรด้วยไหม
ให้กำลังใจ
โอ้ยสุดยอดแค่นี้ก็พอละ
กูก็เป็นกำลังใจให้มึงนะปัง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไออีกคนที่กางไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นไรเราไม่ได้กางนานนะไอตัว เสาเต็นท์เราก็ไม่พอเราซื้อมาแค่ว่าเราซื้อไฟชีตประมาณ3x4 เนาะ ว่าใหญ่แล้วนะ ข้างๆคือประมาณแบบ5x6 อ่ะคือใหญ่กว่าอีก <laughs> มีแอร์มีพัดลมเก้าอี้อย่างดี ไอ้เหี้ยสุดยอด ไอ้นั่นคือแบบระดับ camp car ละเรามาจากพวก trekking ก็คือทำให้ทุกอย่างน้อยที่สุด มาเจอเขามาเจอเต็นท์ข้างๆเข้าไปแต่โอเคมากเลยนะ ระหว่างเรากางอ่ะเสาเต็นท์เราแบบมันเล็กไงแล้วมันปักไม่เข้าเขาก็มาช่วยกางให้นี่คือน้ำใจของคนที่แบบกางเต็นท์เนาะการเที่ยวแบบนี้เราก็จะรู้จักคนง่ายตอนนี้เรากำลังสำรวจนะครับสำรวจอีกฝั่งหนึ่งของลำพะเพิง คือใครไอ้ลำตะเพิงพูดผิด
ลำตะเพิง ลำตะเพิน
ลำตะเพิง ปัญหาของที่นี่ก็คือไม่มีสัญญาณนะครับถ้ามาก็ save map มาด้วย
มีแค่ AIS
เอสนี่ใช่ เราอยู่ที่ไหนกันเจฟ
แม่ซาวแคมป์
แป้ชาวแคมป์นะครับเป็นคนแป้เปล่าคนแพร่ ใช่ไหมครับ เห็นไหมโอเคถูกใช่ใช่ใช่พี่เขาเป็น ใช่ครับ เป็นคนเหนือนะครับ แต่มาอยู่ที่ สุพรรณ นี่ดูอะไรนะครับเคยกางเต็นท์ครั้งแรก เป็นไงบ้างนะโม ไหวไหม
ได้ ออกมันเป็นกล่องฟาง มันมีแค่สีมันเป็นเต็นท์ standard มันเป็นเต็นท์เหมือนโบราณ
แต่ว่าสัญญาณไม่มีนะ
เอาเรา จุดไฟก่อนไหม
นี่ตามมา
เออเดี๋ยวเอาไป
<laughs> นี่ต้องมีมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นที่มีสัญญาณก็ผัดกันโทรเอา
แต่ว่าเต็นท์มันเก่าแล้ว เอามากางก็มันก็น่าจะดีขึ้นใช่
มาเจ็บ
ใช่
ใช่
กลาง
อืม
เราจุดไฟก่อนไหม
ได้จ้า
ครับเดี๋ยวเราจะไปพายเรือกันนะครับ ไปพายเรือตรง ลำตะเพิงนะครับ วันนี้ก็ น้ำขึ้นด้วย
พี่หมวยขอบคุณค่ะ
น้ำขึ้นมาเลย จริงๆจริงๆนี่คือมันไหลไปตรงนู้นไหมครับพี่
จ้ะอันนี้เรา
ดูสินโมแบบ พายเรือแล้วก็ไปใส่ชูชีพด้วยเดี๋ยว
อุ้ยไม่ได้ใส่เชือก หนูว่ายน้ำเป็นเบอร์
พี่ก็ว่ายน้ำเป็น เอาไปด้วย โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับดูสิ พระอาทิตย์ตก แล้วก็ดูเต็นท์ของพี่เจฟเรา แม่ ได้ฟินจริงๆเจฟไปพายด้วยกันเฮ้ยเอาชูชีพไปด้วยติดไปด้วย ครั้งแรกเราไปหาที่แล้วมันไม่ได้ไงเราก็เลยมาเจอที่นี่ แต่ถ้าเจอที่อื่นก่อนเราก็คงแบบไม่ได้มาเจอที่นี่ เนี่ย ในความที่แบบในความล้มเหลวมันก็จะแบบเจออะไรอย่างนี้แหละ จอดมากเลยครับ
หุงข้าว
ตรงกลางอะไร
หม้อสนาม2ถ้วยพอ
พอไหม5 คนนะ
ก็กินมาม่า
โอเคนี่นะครับหม้อสนามจะหุงกับแก๊สเราจะมาวิธีการหุงหม้อสนามกับแก๊สนะครับตอนแรกก็เอาข้าวไปซาวก่อน
ก็ฝามันอยู่
ละซาวข้าวเสร็จก็ใส่น้ำไปประมาณข้อหนึ่ง แล้วก็ข้าวก็ประมาณ3กระติก ปิดฝานะครับ
ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งเลยเตาแก๊สรอประมาณสัก10 นาที
เปิดไฟกลางแล้วก็พอมันเดือดปุ๊บก็ให้ทำเป็นไฟอ่อน
โอ้โห มือบรรเลงของเรา
น้องกลัวที่จะมาชนน้อง
บรรเลงอะ ฮะ
แล้วน้องก็จะไปล้มใส่
เออ นี่เอาเห็ดมาย่างกินด้วย
นี่
เอาเมจิเอาไม่ว่าง
เราก็จะบรรเลง
ไม่ต้อง หิวแดกแค่นั้นอ่ะมันจะคิดอะไรเยอะ
นี่นะครับใส่อะไรบ้างพี่โดม
เอาอันนี้น้ำตาลครับ
น้ำตาล ผงชูรสสัตว์ มึงตักเป็นช้อนเลย
ไม่น่าล่ะ
นี่แล้วก็หั่น
อันนี้ล้างแล้วเนาะน้ำโม
นั่งแล้ว
ไม่กูเอาล้างน้ำเมื่อกี้
น้ำนี้เหรอเอาแดกได้คือเก่าละกู ไม่ได้ซื้อหอมเปรย์มา
โอเคครับดูครับพี่โดมวันนี้ขมไหมขมไหม
ไม่มีขมครับ
ทำไม
ก็หาไม่เจอ
โอ้ยอดกินขม
หาหลายร้านแล้ว หาไอ้
นโมชอบกินมากเลยมั้ยอ้าวจะไปใส่เสื้อหนาวแล้วเป็นไรอ่ะ
เย็นแล้วอ่ะ
ปวดท้องเหม็น
ดู อ๋อ
ก็เป็นเหมือนเสมอเป็น แต่ตอนกลางวัน
ไม่สวยเลยเจฟกระโปรง นี่นะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเช้านี้ ฮะ
ดีค่ะ
นอนกลางเต็นท์ในครั้งแรกในรอบกี่ปีครับ
สวย หลายปีตั้งแต่เด็ก สวยจริงว่ะ
เป็นไงบ้างครับ เช้านี้ ชอบไหม
ชอบค่ะ
จะไปดูนก พายกับหลักก็คือเราก็ดันไปทางนี้ถูกปะ
ใช่ โอ้ น่ารักจังเลยดูดิ
ใช่ แล้วก็
เสาต้นนั้นนะข้างหลังพี่ปาล์มอ่ะ มีนกเกาะเต็มเลย
อธิบายหน่อยสิ ข้างหลังเราเห็นไหม
มันจะเป็นเสาไฟฟ้าที่จมน้ำเพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นบึงน้ำ ที่แบบ น้ำมันขึ้นอ่ะ
ดูตรงนั้นเห็นไหมไกลๆอ่ะ
นกทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็เป็นหมอกอุ้ยมีบัวด้วยที่รักดูดิ
เออไปวัวดีกว่า
ไกล
อันนี้ก็คือบรรยากาศของ ลำตะเพิง อันนี้มันเป็นที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น น้ำท่วม เมื่อก่อนจะเป็นป่าเนี่ยรกๆเล็กๆนะครับ น้ำค่อนข้างสะอาดแล้วก็ บรรยากาศค่อนข้างดีสำหรับหนึ่ง กลางวันอาจจะแบบ ร้อน ร้อนหน่อยเนาะ
นิดหนึ่ง
ร้อนหน่อย แต่ว่าโดยรวมถือว่าผ่านเลย นี่ บรรยากาศถูกไหมเห็นปะ ถ้ามันเป็นแบบป่ากกที่ขึ้นแบบบนดินอ่ะมันก็เฉยๆใช่ไหมแต่พอแบบป่ากกที่ขึ้นบนน้ำเนี่ย มันสวย
ขอบคุณนะคะ
แมงมุมแมงมุม แมงมุม นี่ ปิง นี่เรามีต้องหมามาด้วย <laughs> น่ารัก แล้วก็ตัวเองก็เนาะ ตอนเช้ากินอะไรจ๊ะ
หอมมาก
โอ้อาหารเช้าเรา ง่ายๆนะครับแล้วก็กินกับข้าวต้มมัด อร่อยไหม
อร่อย
ชิมบ้างสิ สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำลำตะเพิง แล้วก็
ลำตะเพลิน
ลำตะเพลิน ลำตะเพลินนะครับพูดผิด ไปพายเรือมาแล้วตอนเช้าเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็มาต้มมาม่ากินง่ายๆนะครับ นโมเป็นคนทำเยี่ยมเลย เป็นอาหารที่แบบ ง่ายสุดละ นี่หันไปดูเมื่อคืน นี่นะครับเตานี้คุ้มสุดละ100ที่ดำๆเนี่ย ก็เตาแก๊สสนามนะครับเตาแก๊สสนามก็แนะนำให้เอามาประมาณแก๊สประมาณสักสองแก๊ส
สองกระป๋อง
2กระป๋องแล้วก็การหุงข้าวดีที่สุดนะ ไปหาซื้อนี่มา นี่ หม้อสนาม ใบหนึ่งประมาณ300 กว่าบาท มันจะหุงข้าวง่ายมาก นี่ โหดูดิเขาทำเองอ่ะ ครูว่า ใส่ถั่วดำด้วย อร่อย <laughs> มีกล้วยด้วยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอกินก่อน น้องนะโม
I must be blind to think that I
ไปคนเดียวเลยเหรอไม่กลัวเห
could steal her heart and change her mind.
รอ ทำไมไม่กลัว
Fantasy, I realize that there's truth in her lies.
เย็นจนกลัวเลยอ่ะ
Once again, I've lost.
วิธีการง่ายที่สุดของการไม่ต้องปั่นเองนะครับ ก็คือให้เพื่อนลากครับผม ลมสู้สู้
สงสารพี่โดม
นโม สงสารที่ตัวหมอ โอ้ ดูนะครับ วิธีการที่เราจะแบบไม่ต้อง ทำเองก็คือ
มันดึงเรือมึงมันดึงกลับอ่ะมึงเข้าใจว่าพอมันตึงแล้วมันดึงกลับ
เราไปหาอะไรนะพี่โดม
อ๋อหาผักสวนครัวครับ หาขโมย
เดินออกมาข้างนอก โคตรเปรี้ยวเลยเรา เมื่อกี้เจอมะเขือเปราะไปแล้วก็เลยได้ไปทางมาหา หยวกกล้วย
มึงว่า อันนั้นใช่ใบกะเพราไหมกูไม่ได้ใส่แว่นตากูมองไม่
พี่โดมทำอะไรอยู่ครับ
มะขามครับ ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านเราครับ <laughs> คอนเซปต์ในการอยู่ชีวิต โอ้อ่อนด้วยปาริส โอ้ไม่อ่อนเลย
ต้มมัน
เอาสัก เอาแบบขี้แตกถึงวันไหนดี
ไม่เอาอ่ะกูไม่กล้ากินว่ะ
เอาแค่นี้พอถ้าคนอื่นกินน้อยกูเอาน้อย มึงเอาเยอะ
นี่ไง ไม่อ่อนเกินว่ะไม่ได้ว่ะแก่แล้วแก่แล้วใบแก่แล้ว
เนี่ย ไม่เอานี่ตรงนี้
ไม่ใบ
ไม่รู้อยู่เอามะขามก่อนกิน รันวงการกันกูอ่ะ
เอากูดึงให้กูดึงให้
เนี่ยพอละพอละพอละ กินผู้เดียวกินสองสามคน มะขามพอยอด
นี่ครับเรากำลัง เอามะขามอ่อน
ยอดนี่ละ
ดูอะไรครับพี่ดม
ไก่ เหมือนเดิมครับต้มไก่ใบมะขามเหมือนเดิม
ฮะ มันเกิดใบมะขามนี่
แต่ครั้งนี้เราจะใส่ใบหม่อนด้วย
เราต้องเลือกใบมะขามที่มันอ่อนๆแล้วก็สภาพดีๆนะครับ
อ่อนๆหน่อยครับใช่ครับเดี๋ยวเราไปล้างน้ำดีๆ
เพราะฝุ่นเยอะต้องล้างให้ดี
เมื่อวานเราเจอใบน้อยเกินไป เพราะเราไม่เห็นต้นนี้ มาดึกแล้ว วันนี้เห็นชัดเลยว่า ไป
นี่ครับ ได้แล้ว
โอ้โห แล้วทีนี้เดี๋ยวปาริสจะไปคุยเรื่องใบหม่อน
เห็นป่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแปะใบหม่อน
หันมองต่อไป ปาริสจะไปเอาใบหม่อนครับ
วัตถุดิบต่อไป อ่ะ
โอเค
ครับเราจะเอายอดหม่อนนะครับ
ครับใส่ต้มไก่
ใส่ต้มไก่
เอายอดพอปาริส เอาสัก 5-6 ยอด แค่นี้นัว
นี่ครับเรามาดูใบมันจะแก่เงี้ยโอเคเราไม่เอา ไปแค่ยอด
เอายอดพอ คือเอาไปก็ต้องไปเด็ดทิ้งอ่ะ <laughs> ยายแก่
ใช่
โอเค
อำเภอหนองปลือ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่อะไรนะแพร่ซาว
น่าจะแป้มาแป้
แคมป์แป้ซาวแคมป์
ครับ
นี่เรากำลังมาเก็บ
เจ้าของใจดีมากครับ
เจ้าของไอดี
ขอใบนู่นใบนี่ได้หมดครับมีมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
เราขอละ ยัง
ขาดแต่ส้มโอมะพร้าวก็มีอยู่แต่มันสูงเกิน
มะพร้าวเราเอาไม่ไหว
ครับ
นี่เราก็ต้องเด็ด
แต่เจ้าของนี่คือ ขอใบหม่อนขอยอดใบมะกรูดมะนาวยังไม่ออกลูกนะถ้าคนมาอีก2 เดือนหลังจากนี้น่าจะมีลูกแล้ว
ใช่
แต่เจ้าของผมบอกเลยว่าใจดีมากครับใจดีมาก
เพราะว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ต้องตัดอยู่ดี
ครับ เอามาเฉพาะ เอาพอกินครับ
ใช่
เอาพอกินแล้วอยู่ได้นานครับ
4-5 ยอด
ไม่ ถ้าเอาไปขายเนี่ยมันอยู่ไม่รอด นี่ตรงนี้นะ
ไม่ค่อยสวย
เลือกต้นอื่นต้นอื่น เยอะมากครับเจ้าของมีสวนมีกล้วยยังไม่สุกนะครับถ้ากล้วยสุกพวกผมก็จะขอกินอยู่
มาลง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 
มะรุมก็มีครับมาอีกสัก4 เดือนน่าจะได้กินมะรุมแล้วทีนี้ อย่าลืมนะครับ
ไป
มากางเต็นท์ที่สุพรรณอย่าลืม
เอาละ นี่
แป้ซาว
อาโบมิของเรานะครับ
โอมามิ
ประมาณนี้เรา
แค่นี้พอ
อันดีฟอร์เดี๋ยวพี่แต่ง
ครับ บล็อกอีกแล้ว
เดี๋ยวก็จะไปถ่ายไง รีวิวหน่อยเจฟ
ก็ดีมากเลยที่นี่บรรยากาศดีนะครับ
เนี่ยพูดแค่นี้นะ
ก็
คนจะอยากมาไหมเจฟ
พี่เจฟเหนื่อยไหมพี่เจฟเหนื่อย
ได้ไหม
เหนื่อย
มึงทำอะไรบ้างเจฟ
แต่ว่าไม่ท้อสู้ได้
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
กำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้เพื่อนในการกางเต็นท์
สมุยเป็นไงบ้าง
ก็ดีก็ดีหนาวดี
หนาวดีเหรอ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อ๋อคนนี้
มึงไม่ได้หรอก